ครับเพื่อนครับวันนี้ซ่อมพัดลมนะครับมานี้เขียวอือเลยครับ เขียวหรืออะไรวะเนี่ย ยี่ห้อครับยี่ห้อ เป็นของจีนนะครับนี่ตัวนี้ เขาให้มานะครับทีนี้เขาบอกว่ามันไม่เป็นอะไรหรือว่าไงสักอย่างครับผมก็ลองเสียบปลั๊กดูก่อน นะครับเสียบปลั๊กเสร็จนะครับเราก็ลองกดสวิตช์ดูเบอร์หนึ่งครับ โอเคหมุนครับผมหมุนปกตินะครับ แต่หมุนช้านะครับรู้สึกว่าใบจะหมุนช้ามากนะครับ อาการนี้ไม่น่าจะยากนะครับเพราะว่า พัดลมหมุนช้านะครับ หนึ่งเลยบูทอาจจะติดนะครับสองก็อาจจะเป็นที่ C กล่องสีดำเสียนะครับอันนี้น่าจะง่ายเนาะเรากินหมูอีกแล้วครับท่าน ถอดปลั๊กครับถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อเราซ่อมพัดลมนะครับ ครับต่อไปเราแกะตะแกรงออกกันนะครับ
กี่เดือนแล้วนั่นน่ะตัวเล็กกระปิดเดียวเอง
เพื่อนๆที่เข้ามาชมก็ถ้าเพื่อนๆเข้ามาใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามด้านล่างด้วยนะครับกดรูปดิ่งด้วยเพื่อนๆที่ ชมแล้วรู้แล้วนะครับก็ เลื่อนผ่านเลยก็ได้นะครับไม่ว่ากันเนาะ ครับก็เข้ามาดูสัก
กรอบมัน
10 วินะครับถ้าเกิดว่ารู้แล้วก็ออกเลยก็ได้นะครับอันนี้ไม่ว่ากันนะ ครับนี่ก็ถอด
ลุงกอบระวังไฟช็อตนะ
โอ้
ลุงกอบมันไปหาลุงกอบ
อันนี้คือใบร้าวนะครับถ้าแบบนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดู
ลุงกอบมันอยู่ใต้เท้าลุงกอบมันอยู่ใต้เท้าลุงกอบ
นี่ครับใบมันร้าวอยู่นะครับ อย่างนี้ครับ ตรงนี้ ลักษณะนี้นะครับเพื่อนครับหลายคน นึกว่าไม่เป็นไรครับแต่ว่าเวลาเปลี่ยนสีไป มันร้าวอย่างนี้แตกปลั่งเลยนะครับทีนี้เราจะเสริมนะครับเราจะมาเสริมใบกันเดี๋ยวมาดูวิธีกันครับ ง่ายๆเนาะ กาวเลยครับผม จับดูแกนนะครับโอ้แกนไม่ติดนะครับเนี่ยหมุนได้สบายมาก ครับ นิดๆครับแกนติดนิดๆครับผมก็ ถอดตะแกรงนี้ออก ครับ เสร็จแล้วก็ถอดน็อตออกครับน็อตมีกี่ตัวครับมี3ตัว ครับเพื่อนครับตรงนี้นะครับมันเป็น นี่ครับเป็นแง่งนี้เราใช้ไขควงกวักแบนกันนะครับแล้วก็งัดงัดครับแล้วก็ดึงออกมานะครับไม่มีน็อตนะครับตัวนี้หัวจุกนี้นะครับ มันเป็นแบบสวมเข้าไปเฉยนะครับ แล้วก็ ด้านหลังนะครับมันก็จะเป็นนี่ครับน็อตอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ยังไม่เคยแกะนะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่แกะเพราะว่าดูจากน็อตนะครับดูจากความแน่นหนาของพัดลมนะครับ ก็ยังแน่นหนาอยู่นะครับ เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ นะครับ ดูดีๆนะครับว่า C ไม่ได้อยู่ด้านบนนะครับ C อยู่ด้านล่าง แล้วก็หมุนดูแกนนะครับ แกนมันก็โอเคนะครับจริงๆเราแค่หยอดน้ำมันจักรนะครับหรือโซแลกเข้าไปแล้วก็น่าจะหมุนดีแล้วครับนี่ เนาะ ครับเพราะว่าพัดลมมันไม่ได้หยุดนิ่งครับมันหมุนอยู่แต่ว่ามันค่อย แล้วก็น้ำมันจักรหยอดเข้าไปก็ได้น้ำมันโซแลกนะครับหยอดเข้าไป ฉีดเข้าไปนะครับไม่ใช่หยอด เสร็จแล้วก็ หมุนนะครับหมุนเขย่าเขย่า นะครับเห็นไหมคล่องตัวจิ๋วเลยครับผมเนี่ยครับ โอเค เราจะเปลี่ยนซีนะครับตัวนี้เราก็จะถอดด้านล่างกันนะครับ นี่เนาะ น็อตมีอยู่4ตัว5 6 6ตัวนะครับถอดเลยครับผม พอเสร็จแล้วเราก็ดึงออกมาเลยครับนี่ C อยู่นี่ครับผม <coughs> C ตัวนี้นะครับ 1.8 ไมโครนะครับโอ้ C แตกนะครับนี่มาดูกันครับ ที่มันหมุนช้านะครับเพราะ C มันแตกนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆเนาะ นี่ครับเปิดจน C บวมแตกแล้วครับนี่ครับ เดี๋ยวผมตัดออกเลย <coughs> นี่ครับ ครับ C แตกนะครับนี่ ไม่ใช่ตะกั่วนะครับเป็น C แตก นะครับ C มันแตกอยู่นะครับ ข้างในจะเป็นแผ่นบางๆนะครับเหมือนซ้อนทับกันอยู่นะครับพอเกิดความร้อนนะครับมันก็จะลายแล้วก็นี่แหละครับมันผุดออกมาอย่างนี้ ก็แบบนี้ก็ไม่ต้องวัดอะไรนะครับ C 1.8 ดูตรงนี้ครับ 1.8 UF นะครับคือ 1.8 ไมโครนั่นเอง ถ้าเกิดเราไม่มี 1.8 เอา 1.5 ใส่ก็ได้นะครับสำหรับพัดลมรุ่นนี้นะครับ 1.5 หรือ 2 ไมโครก็ได้นะครับ แต่อย่าให้ต่ำกว่า 1.1.4 นะครับ ครับ เปลี่ยนสีครับผมเดี๋ยวมาเปลี่ยนกันเลยครับง่ายๆเลยครับ ครับเพื่อนครับบางคนเพื่อนๆหลายคน ตัดออกโดยลืมสังเกตนะครับหลงประเด็นนะครับอ้าว หายเราจะตัดออก3เส้น ทำไงล่ะที่นี่เส้นไหนไปเส้นไหนนะครับนี่ ทีนี้งานเข้าเลยครับ สำหรับ ส่วนมากเลยนะครับ ถ้าเป็นฮาตาริสายไฟบ้านจะเป็นสีขาวครับแต่ถ้าไม่ใช่นะฮาตาริ สายไฟบ้านมันจะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น สีนี้ครับสีชมพู ครับเวลาเราตัดคาปานะครับเพื่อนๆนี่ครับ ตัดเหลือตอไว้นะครับ <coughs> แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายรูปไว้นะครับก็ มันจะหลงนะครับอ้าวสีไหนไปสีไหนครับสีขาวอยู่กับสีฟ้านะครับ <coughs> นี่ครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ สีขาวก็จับมาจ้ำกับสีฟ้าเหมือนเดิมนะครับมันก็เหมือนเดิม แล้วก็พันกันไว้งี้เลยครับ แล้วก็คาปาผมใช้ 1.5 พอนะครับไม่ต้องถึง 1.8 นะครับเพราะว่า พัดลม 16 นิ้วใช้แค่ 1.5 ก็เหลือเฟือครับผม ส่วนสีชมพูนะครับเราก็ไว้มันต่างหากครับคือสายเดียว เดี๋ยวผมปอกสายเดี๋ยวบักกี้เสร็จนะครับเราก็ ลองมาทดลองเปิดกันดูนะครับครับผมก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ก็เหลือแต่ใบนะครับ จริงแล้วใบนี้ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับถ้าเกิดว่าเราอยู่ต่างจังหวัดนะครับ อาการร้าวนะครับเป็นเส้นนะครับร้าวเป็นเส้นๆเนาะอย่างนี้ เราก็ ถ้ามี กาวร้อนนะครับก็ใช้กาวร้อนก็ได้นะครับทีนี้ผมจะเสริมด้วยนี่ครับมันเป็น หนังหุ้มเบาะ จะตัดเป็นยาวๆนะครับแล้วก็แปะลงไป แล้วก็หยอดกาวเลยครับติดเลย ก็ยาวของที่มันแข็งมากนะครับเอาเป็นแบบนิ่มๆเนาะ มันร้าวอยู่2ใบนะครับ มัน <coughs> ร้าวแต่มันยังไม่แตกนะครับ <coughs> นะครับ ผมจะปะ แบบนี้เนาะ ปะอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะตัดให้มันเล็กลง <coughs> มันจะเป็นโค้งนิดนึงนะครับเป็นโค้งนิดนึง เราโค้ง ให้มันสวยงาม <coughs> นะครับ นะมันแตกอยู่2ใบนะครับโอ้ใช่ อ๋อ2อันนะครับอันนี้ด้วยนี่ ก็วางแปะไปงี้ครับนี่ ครับเกือบได้แล้วอีกนิดนึง ครับเราก็แต่งให้มันได้รูปทรงนิดนึงครับ นี่เนาะ ก็วางลงนี้ ตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าตรงนี้มันเกินไปเยอะเราต้องตัดออก นี่ครับ โอเคได้แล้วครับผม พอวางลงนี้แล้วครับ <coughs> แล้วก็ใช้วิธีการ นี่ครับเดี๋ยวหันให้ดูครับนี่ หยอดน้ำมันเอ้ยไม่ใช่หยอดน้ำมันครับหยอด กาวร้อนทับลงไปเลยครับ ให้มันอยู่บริเวณนี้ให้มันไหลไปที่อื่น นะครับ เพราะว่ากาวร้อนกับยางพลาสติกนะครับมันจะเกาะกันได้ดีนะครับ โอเคเนาะประมาณนี้ครับ ฝั่งนี้มันก็ซึมนะครับแต่ว่าถ้าเราอยากจะหยอดเราก็หยอดได้นะครับ นะครับ โอเคพอได้ฝั่งนี้เสร็จนะครับเราก็ มาต่อที่อีกอันนึงนะครับคือ อันนี้เนาะอันนี้ก็ร้าวอยู่ตัวนี้ไม่ร้าวนะครับนี่ไม่เห็นร้าวเราก็ไม่ต้องไปปะมัน หยอดยาวมาถึงนี้เลยครับ ก็ตัดแนวโค้งนี้ครับ อันนี้ทำสาธิตให้เพื่อนได้ดูครับ ในกรณีที่นะครับที่เราหาใบไม่ได้นะครับ อยู่ต่างจังหวัด หรือว่า หาซื้อไม่ได้นะครับ เราใช้ไปแบบนี้ได้ไหมได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ความทนทานมันก็จะน้อยลงนะครับ เพราะว่าใบมันร้าวอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้ไปนานๆมันอาจจะแตก นะครับ พอมันแตกแล้วเราก็แก้ไขไม่ได้ครับ แต่ถ้าเราเอากาวติดไว้ก่อนแบบนี้นะครับ ก็ทำให้ใบมันทนยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะใช้งานต่อได้อีกนะครับนี่ เนาะประมาณนี้ครับ <coughs> ถ้าเกิดไม่มีกาวตาช้าง ถ้าไม่มีกาวตาช้างนะครับ อันนี้ก็ ต้องไปซื้อแล้วครับผม20 บาทตามร้านค้าน่าจะหาง่ายกว่าใบพัดลมนะครับ แต่ถ้าใบนี้ต้องเข้าเมืองครับ ถ้าไม่มี อย่างนั้นตามหมู่บ้านไม่น่ามีขายนะครับ แต่ว่ากาวร้อนนี้ในร้านค้าตามหมู่บ้านนะครับมีนะครับ ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับพัดลมมาแบบ สีเขียวอือเลยนะครับ เขียวเรืออะไรพวกนี้ <laughs> นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับเปลี่ยนซีแตกนะครับซีแตกแล้วก็ใบ ไม่ค่อยหมุนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเสียบปลั๊ก แล้วทีนี้เราก็จะมาทดลองเปิดกันดูนะครับ เสร็จแล้วก็ขอเป็นเบอร์หนึ่งก่อนนะครับ นี่ครับเบอร์หนึ่งหมุนปกตินะครับ สายได้ปกตินะครับ สายครบรอบนะครับนี่ นะครับ ใบมีการใส่กาวไปนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการแปะนะครับ ให้ ใบมันแข็งแกร่งขึ้นนะครับ มันจะได้ไม่แตกร้าวเวลาเราเปิดเนาะ เปิดเบอร์2ครับนี่ เบอร์2ยังเพิ่งเปิดครับเพราะว่าเพิ่งจะใส่กาวไปเนาะ ครับเปิดเบอร์หนึ่งครับผมนี่ครับปกติเบอร์หนึ่งจะหมุนค่อยมากครับทีนี้ก็แรงปกติแล้วครับนี่ ครับแรงปกติแล้ว สำหรับพัดลมตัวนี้นะครับ ก็เป็นพัดลมของจีนเนาะ อาการก็คือหมุนค่อยซีแตกนะครับ เปลี่ยนซีแล้วก็แต่งใบแล้วก็ นำไปใช้งานต่อได้นะครับ อย่างสบายๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่บ้านนะครับ ติดโควิด หนีไปไหนไม่ได้นะครับ หรือว่า กักตัวนะครับทำงานตกงานนะครับ ก็ใช้คลิปนี้ เอาพัดลมมาซ่อมเองนะครับ แล้วก็หาพัดลมมาซ่อมขายก็ยังได้เลยนะครับ ก็ดูคลิปผมไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยว เพื่อนซ่อมเป็นก็สามารถที่จะนำเป็นไปประกอบอาชีพได้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกภาคเลยนะครับที่กดติดตามรับชมมาโดยตลอดไม่ทิ้งไม่หนีกันไปไหนนะครับ ขอบคุณมากสำหรับเพื่อนทางไลน์ทางด้าน Facebook ก็โทรมากันเรื่อยๆนะครับ ก็บางสายก็ไม่ได้รับนะครับ บางสายก็มีโอกาสก็รับนะครับ ก็อย่าว่ากันนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีจะนำมาฝากเพื่อนๆอีกครับ ก็จะมีตัวนี้ครับสีชมพูนะครับ อาการก็คล้ายกันครับไม่มีแรงนะครับ ดูซิว่าเราซ่อมแล้วนะครับ จะนำมาใช้งานต่อได้ไหมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะคลิปนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ